さあ一気にカウンター。
I don't wanna tie you up now.
期待できますよね。
そうですね。
I don't wanna do the thing.
身長 を生かしたパワフル。
バンドフスキが受ける。
I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling.
試合で貴 重な先制ゴールが決まりました。
I wanna go down,
まあ、この雰囲気。
stay,
バルセロナ、残り時 間少 なくなって きましたが、なんとかゴールに近づきたいですよね。
kissing your feet, and you make me crazy. Yeah.
さあ打てるか。リュディガー、エンバペ。
Tell me what you wanna do. Give me everything you got.
まずファーストハ ーフ見てい
I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot.
やはりこの前半の立ち上がりですよね。
Wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet.
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ และยังอยู่ในแพ็คของ Showtime National Guardians ครับผมมาดูอีกหนึ่งเซนเตอร์ที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะครับ Antonio Rudiger ครับผม Showtime กับร่างทีมชาติเยอรมนีครับ นี่เป็นการ์ด Showtime ครั้งแรกของ Rudiger เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ก็จะมีการ์ดไฮไลท์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมอาจจะอยู่ในแพ็คดราก้อนบอลบ้าง แพ็ค Selection บ้างนะครับ แพ็ค Full Team บ้างต่างๆ นานา ซึ่งบางร่างก็มีหลายคนนิยมใช้สำหรับการ์ดไฮไลท์สายฟรีนะครับ และตอนนี้เนี่ยมาเป็นการ์ด Showtime ครั้งแรกนะครับ ค่าพลังความสุดจะไปที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับการใช้ Rudiger เนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนอยู่นะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์การใช้การ์ดเก่าๆ เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ แน่นอนครับตำแหน่งหลักจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับร่างนี้ก็จะเหมือนกับการ์ดส่วนใหญ่นะครับจะมาพร้อมสไตล์เป็น Destroyer นะฮะตัวตัดเกมตัวทำลายเกมนะครับผมส่วนใหญ่ของ Rudiger ก็จะเป็น Destroyer นะครับแต่ก็จะมีร่างหนึ่งที่เป็น Build Up นะครับแค่ร่างเดียวที่เหลือจะเป็น Destroyer หมดเลย Booster ติดตัวก็จะเป็น Booster ท้าดวล Dueling นะครับผมส่วนสกิลพิเศษก็จะเป็นสกิลป้อมปราการ Fortress นั่นเองนะครับค่าพลังไปสูงสุด Overall อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับก็เท่ากันกับเอ่อเราโคนะครับเอาเราโคเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับไปรับชมกันได้ในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับก็จะมีการลงคลิปสลับกันไปนะครับผมสำหรับช่องหลักช่องนี้กับช่องบอมสกี้รีวิวนะครับกด auto เนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม มาตรฐานนะครับให้ดูค่าพลังข้างในแบบ auto ก่อนนะครับผมเราดูที่ heading นะ heading Rudiger อยู่ที่ แปดสิบสอง นะฮะ defensive awareness นะการตื่นตัวนะครับปฏิกิริยาต่อเกมรับ เก้าสิบเก้า นะครับผม tackling การเข้าปะทะบอล เก้าสิบเก้า ดุดัน เก้าสิบเก้า engagement แปดสิบอ่า เก้าสิบสาม Aggression ความดุดันเนี่ยตรงนี้ เก้าสิบเก้า จะถูกกดเพดานไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือก booster เม็ดที่ สอง ให้เหมาะสมนะครับ speed แปดสิบเจ็ด น่าจะดันถึง เก้าสิบ ได้นะครับผมจัมป์เนี่ย แปดสิบแปด นะก็ต้องดันถึง เก้าสิบ นะครับ ความแข็งแกร่ง เก้า สิบสอง นะครับผมความอึด stamina แปดสิบสอง นะครับ เราต้องดัน jump นะครับ แล้วก็ speed นะครับผมก็ใช้ booster ช่วยด้วย แล้วก็ปรับค่าพลังบางอย่างช่วยด้วยนะครับผมอาจจะต้องเลือกนะครับสำหรับ booster เม็ดที่สองนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเป็นสายดุดันนะครับเพิ่มดุดันให้ไป ร้อย นะครับผม booster เม็ดที่สองเนี่ยอาจจะต้องเลือกเป็น Hard Worker นะครับผมเพื่อเพิ่มความดุดันนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มดุดันเป็น ร้อย นะครับเพื่อปลดล็อกเพดานก็ Hard Worker แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นเอ่อ Random Booster Booster แบบสุ่มนะครับอาจจะสุ่มได้ไม่ว่าจะเป็น Defending นะครับ Dueling นะครับผมหรือว่าจะเป็น Shutdown ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราจะเพิ่มเรื่องของ speed ด้วยครับผมก็แนะนำเป็น shutdown ถ้าเกิดใครใช้เป็น Select Booster นะผมเชียร์ที่ shutdown อันดับที่ สอง ก็คือ Hard Worker นะครับผมก็จะไป ร้อยสี่ ได้โดย auto นะครับทีนี้เดี๋ยวเราปรับค่าพลังไปเลยนะครับผมเพื่อเพิ่ม speed ให้เป็น เก้าสิบ สีฟ้า อันนี้ในกรณีที่เราใช้ booster เป็น shutdown ด้วยนะครับเราอาจจะต้องไปลดที่ Dexterity นะครับให้เหลือ สอง แต้มนะครับผมแล้วก็ Defending นะครับผมจาก สิบห้า ลดลงเหลือ สิบสาม หน่อยนะครับเพื่อไปเพิ่มเรื่องของ speed แล้วก็ jump นะครับ Progression Point ที่เราได้คืนมานะครับเราจะต้องไปใส่ที่ Aerial Strength นะครับผมจากเดิม Aerial Strength แปด เนี่ยใส่เพิ่มไป สอง แต้มนะครับผมก็เป็น สิบ นะครับจาก แปด เป็น สิบ นะครับแล้วก็ lower body strength นะฮะจากเดิม สี่ เนี่ยก็ใส่เพิ่มไปเป็น หก นะฮะก็จะเป็น สอง หก สิบ สิบสาม นะครับค่าเกมรับ สี่ อย่างเนี่ยเราอาจจะลดลงนะครับแล้วก็เอาไปเพิ่มเรื่องของความเร็วกับพลังกระโดดนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ Overall ก็จะยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับสวยทั้งข้างนอกและข้างในนะครับข้างในนะครับเกมรับ สี่ อย่างเราจะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบแปด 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 เก้าสิบสอง นะครับสำหรับใครที่ใช้ Booster Hard Worker ความดุดันก็จะเป็น เก้าสิบเก้า นะ speed นะครับนี่เราใช้ booster เป็น shutdown เราก็จะเพิ่ม speed เนี่ยเป็น เก้าสิบ ด้วยโดยอัพแบบนี้นะครับจัมป์เราก็จะเป็น เก้าสิบ นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับเราเพิ่มเป็น เก้าสิบสี่ นะก็สวยขึ้นหลายอย่างเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับ Rudiger สาย Center Back Destroyer นะครับ ส่วน skill ที่ติดตัวมานะครับผมก็ค่อนข้างสวยคล้ายๆกับอาราโคเลยนะครับ มี skill มง heading นะครับ skill ยิงมาด้วยนะ Rising Shot นะครับ skill เกมรับมี Man Marking Deception Blocker Aerial Superiority มีอยู่แล้ว Sliding Tackle นะครับผม skill Fortress skill พิเศษ Acrobatic Clearance นะครับแล้วก็ skill มหาชนอย่าง Fighting Spirit นะครับเพราะฉะนั้น skill ที่จะใส่เพิ่มจะไม่ต้องใส่เพิ่มเลยก็ได้นะถ้าจะเป็นตัวหลักยาวๆก็ใส่ Sole Control ไปนะครับผมแล้วก็ Passing Skill ไม่ว่าจะเป็น One Touch Pass Through Passing Weighted Pass นะครับผมถ้าสุ่มได้หรือว่ามีตัวร่างทรงก็โอนมาได้นะครับการใช้ Rudiger ในร่างเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คต่างๆเนี่ยครับผมผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์ตรงที่ผมเคยเล่น Rudiger เนี่ย ถ้าตัวไหนดีเนี่ยก็จะดีเด่นไปเลยนะครับมันจะมีร่างหนึ่งที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอลนะนั้นโคตรเด่นเลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่า
バルセロナ、あわやというシーンでしたが、さあバルセロナ、現在圧倒的な強さを見せ、危ない、レバンドフスキー。
เอ ไอ มันเหวอเหวอนะครับผมงุ่มง่ามเฟอะฟะจ่ายช้ายืน
今日はアラウホが出場していますが、彼のディフェンス、そして攻撃面でも期待できますよね。
ปฏิกิริยาช้าเนี่ยมันก็มีนะ ผมมีความรู้สึกว่ามีบางร่างของรูดิเกอร์ที่ที่มีความรู้สึกในแง่ลบกับเขานะครับอันนี้ยอมรับตรงๆเลยนะครับ
そうですね。身長を生かしたパワフルな守備、フォワードに走り負けないスピード、ついてこれませんでしたよね。
บางทีพลาดแล้วบอกโอ้โหรูดิเกอร์อีกแล้วรูดิเกอร์อีกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นบางร่างจริงๆเนี่ย
さあバルセロナ、この大事な試合で貴重な先制ゴールが決まりました。
ผมว่ามันมีความต่างกันอยู่นะบางร่างก็ดีซะดีดีซะเหลือเกินนะครับผม
まあこの雰囲気の中でしっかり先制点を取っていきます。
ส่วนร่างนี้นะครับ Showtime เนี่ยเราก็ต้องตระหนักด้วยนะครับว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราเคยเจอ
右サイド上がっていきます。と呼んでいた。
ในร่างอื่นๆหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของจังหวะต่างๆเนี่ยความเหวอมีให้เห็นหรือเปล่านะครับ
キーミ
แต่เท่าที่ผมลองเล่นดูเนี่ยก็ยังไม่เห็นจังหวะที่เป็นจังหวะไม่ค่อยชอบในการ์ดอื่นๆ
レバンドフスキが受ける。
ในร่างอื่นๆของรูดิเกอร์นะครับผมก็ยังไม่เห็นในร่างนี้นะฮะ
スルーパスを狙う。
พูดง่ายๆคือการ์ด Showtime เนี่ยเป็นเป็นการ์ดใหม่นะครับความรู้สึกของเราเราอาจจะปรุงแต่งอารมณ์ไปด้วยนะครับว่ามันจะต้องดีนะครับนี่นี่มีมีเหวอเหมือนกันใช่ไหมมีจังหวะวืดนิดนึงนะฮะคือจังหวะ
ディフェンス、これをよろしくお願いします。さあ前半見ていきましょう。シュート、止めた。シュート打てましたよね。
เอ่อสวิตช์ตัวเนี่ยคือมันอาจจะไม่ใช่แค่
ディフェンスとしてはちょっと対応遅れてしまったので、
เอ่อเรื่องของนักเตะเฉพาะตัวหรอกเนาะมันจะเป็นเรื่องของ gameplay เรื่องของจังหวะเราสวิตช์ตัวไม่ดีด้วยต่างๆนานาหรือบางทีอาจจะเป็นที่เน็ต lag ในจังหวะนั้นๆนะครับก็ส่งผลได้เหมือนกันนะครับเราจะเพิ่งไปเหมารวมว่าอันนี้เป็นเอไอ
このコース空いてしまいましたよね。うまく作られてしまいましたね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪う時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。
ของนักเตะนะครับเราต้องเล่นเยอะๆ นะครับถึงจะทราบว่าเอออันนี้มันเป็นบ่อยหรือเปล่านะครับผมแต่เราพูดกันถึงภาพรวมนะครับผมเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับการยืนตำแหน่งเนี่ยก็ใช้เป็นอาราโค
中に飛んでからルイス・スアレス。エトー、これは合いません。エトー、この試合アシストを記録しています。
คู่กันกับอาราโคซึ่งเป็น Destroyer คู่กันทั้ง สองตัวเลยนะครับผมซ้อนตำแหน่งกันค่อนข้างดีนะครับจังหวะ
メッシに渡る。メッシ、シュートまでいけるか。
วิ่งไล่กองหน้าที่หลุดเดี่ยวมาจังหวะวิ่งเข้าไปหาบอลจังหวะเข้า
ここで丁寧にボールを扱う。
pressure นะครับผมไปถึง
です。
บอลได้ค่อนข้างไวพอๆกับรูดิเกอร์เอ้ยพอๆกับอาราโคเลยนะครับเพราะว่าเป็น
ベリンガム。
Destroyer เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของ speed นะครับความดุดันก็
スペースにいいボール来たんですけどもね。いい
เอ่อไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมคือมันทรงจะคล้ายๆกันเลยด้วยซ้ำนะครับเวลาเรากด pressure นะครับรัวๆเลยนะกดแช่แช่เนี่ยวิ่งเข้าหาบอลแบบไวๆเนี่ยคือถ้าเป็นตัวไล่บอลนะ
ね。ルイス・スアレス。スペースへ。このボールはカットされます。メッシ、彼の活躍が勝敗の鍵を握ります。
มันต้องมีตัวที่ประคองอยู่ด้วยใช่ปะตัวที่ซ้อนอยู่นะถ้าเอารูดิเกอร์ออกมาไล่บอลแล้วกด pressure เนี่ย
ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。バルセロナとしては抑え込まれてましたよね。
ผมชอบเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ
一つ一つのチャンスを大事にしたいところですね。
ก้าวขาครับผมการสับขาเนี่ยขาค่อนข้างยาวแล้วไปถึงบอลได้ค่อนข้างไวบางที
特にカウンターのバルセロナ、残り時間少なくなってきましたが、なんとかゴールに近づきたいですよね。
หนุนขึ้นมาครึ่งสนามแบบนี้นะครับเนี่ยหนุนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแหย่ขาสกัดบอลได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ถ้าเกิดวืดก็วืดก็หลุดเลยนะอันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับใครที่ชอบกด
まだ数回チャンスはあると思うんですよね。でもはいきたいですよね。
pressure แช่แช่นะครับผมโดยเฉพาะพวก Destroyer แบบนี้
さあ、受けるか。ルディガー。
ถ้ากดแล้วไปถึงบอลได้ไวเนี่ยก็จะสะใจเพราะว่าสกัดบอลได้ส่วนใหญ่นะครับส่วนการป้องกันลูกกลางอากาศนะครับค่าการตั้งขึ้นไปหม่งจากลูกเตะมุมจะใกล้เคียงกันกับอาราโคนะครับผมรูดิเกอร์จะอยู่ที่ แปดสิบแปด ถ้าอัพแบบนี้นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับวิธีการอัพด้วยนะครับผม
シュートもあります。
อันนั้นก็ไว้วางใจได้นะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกเนี่ยครับผมแล้วมีค่าพลังจัมป์เราอัพไป
エンバペが受ける。ジョルディ・アルバ。
เก้าสิบ สีฟ้ามีสกิลพิเศษอ่าสกิลอย่าง Aerial Superiority เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งในเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศนะครับแต่จะได้เรื่องของความรวดเร็วในการ
仕掛けるか。エンバペ、エンバペ。ここは通しません。スルーパス。このスルーパスは通りません。
วิ่งชิงบอลนะครับบางทีเนี่ย
柔らかいボール。
繰り返せば決定機につなげられますよね。
โดนแทงทะลุช่องนะครับถ้าเซนเตอร์เราช้าเนี่ยแล้วกด pressure ไปหรือว่าปฏิกิริยาในการปรี่เข้าหาบอลเพื่อไปดักบอลเนี่ยจะช้าจะทำให้โดนแทงทะลุช่องหลุดได้ง่ายๆนะครับแต่สำหรับ
はい、完璧仲良し。さあエンバペ。
Rudiger นะครับนี่กระแทกเข้าไป ขายาวครับตัวใหญ่นะครับจังหวะไปถึงบอล
よね。
ジョルディ・アルバからのパスはディフェンスが対応。
ได้ไวก้าวขาไวแล้วกระแทกคู่แข่งเนี่ยเสียจังหวะได้บ่อยครั้งนะครับผมจะจิ้มกระดักเข้าไปกระแทกเข้าไปไม่โดนเหรอไม่โดนกระแทกวืดลมวืดลมเอาใหม่อีกทีไม่ถึง
さあベリンガム。ビージャー。どうだ、シュート。
<laughs> แต่เชื่อหรือเปล่าครับสิ่งที่ผมโคตรชอบที่สุดของรูดิเกอร์คือนี่ฮะเรื่องบล็อก
まずファーストハーフ見ていきましょう。
やはりこの前半の立ち上がりですよね。
ครับผม ผมไม่ค่อยชมนักเตะคนไหนนะครับนี่ฮะเรื่องปฏิกิริยาการบล็อกครับผมไม่ค่อยชมเซนเตอร์ตัวไหนเลยในเรื่องของการบล็อกนะครับผมนานๆจะชมทีนึงแต่สำหรับรูดิเกอร์เนี่ย
素晴らしいベストセーブ。奪いに行きます。
仕掛けるか。
คือชอบมากๆในเรื่องของปฏิกิริยาการบล็อกนะครับบางทีลูกคุกคิกคุกคิกในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษนะครับ
スペースに出す。ルディガーからエンバペ。メッシからエトー。
กด match up เนี่ยครับผมจังหวะการขวางเพื่อบล็อกจังหวะลูกยิงเนี่ยเขาทำได้โคตรดีอันนี้คือโคตรประทับใจเลยนะครับแล้วบล็อกได้ส่วนใหญ่ด้วย
ベリンガム。狙った。ベリンガム。スアレス。
ถ้าเป็นเซนเตอร์บางคนนะครับบางทีเรากด match up ดักรอก็จริงนะครับแต่ว่ายกขาขึ้นมาช้าบ้าง
メッシ、勝負か。ルディガーからメッシ。
หรือว่าอาจจะขาสั้นบ้างอะไรเงี้ย
からどちらも積極的ですよね。
บล็อกไม่โดนหรือบล็อกฉลับบ้างแต่ปฏิ
お互いに相手にゴールを渡さないという
ปฏิสิทธิภาพประสิทธิภาพของการบล็อกของรูดิเกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วบางทีเนี่ย
ね。目指すというね、そういった意志を感じられますよね。
ปฏิกิริยาความรวดเร็วในการลุกขึ้นมาบล็อกจังหวะสองจังหวะสามติดต่อกันเนี่ยอันนี้คือน่าชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยเลยก็คือเรื่องของการบล็อกนี่แหละครับผม
セビージャトリアナカウンターから危ない場面を作られてしまいます。相手の方が数的優位という状況でしたが、ディフェンス見事でしたね。
これはディフェンスのファインプレーでしたよね。
แต่มันก็มีหลายปัจจัยที่ให้เซนเตอร์เราบล็อกบอลได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระร่างกายนะครับ
数的に不利な状況でしたからね。
さあ左サイドへ。
ผมขายาวๆนะเรื่องของ awareness นะครับเรื่องของเอ่อความตื่นตัวในการเล่นเกมรับปฏิกิริยาของเกมรับต่างๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของ
バルセロナカウンターを仕掛けていきます。パティからのボールを守備陣対応しました。高根を止めます。
skill blocker ด้วยนะรวมถึงพวก skill พิเศษอย่าง Fortress เนี่ยก็
さあカウンタースピードを上げたいところ。さあハフィーニャ。
สนับสนุนในการช่วยด้วยนะครับผมแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะฮะก็คือเรื่องของเอไอ
どうだ
นะครับบางทีก็อาจจะมีความเชื่อนะครับในเรื่องของเอ
決めた。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。
ไอบางร่างนี่แตกต่างกันนะครับรูดิเกอร์ในบางร่างเนี่ยผมก็เข้าใจว่า
サイドを紹介です。向かって左のウィングから攻めるのがバルセロナ。
ถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยจะมีจังหวะเหวอให้เห็นบ่อยนะครับแต่สำหรับร่างนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นคลิปนะครับว่าผมเคยมีประสบการณ์การใช้รูดิเกอร์บางร่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
画面右側がバルセロナ。えーっと
<laughs> ก็คือเรื่องของจังหวะเหวอนะฮะบางทีปฏิกิริยาค่อนข้างช้านะครับบอลตกตรงหน้าแล้วไม่เล่นบอลต่อยืนมองจ้องตากันก็มีนะครับผมหรือบางทีเนี่ยจับบอลลั่น
さあ一気にカウンター。バルセロナ。それでは引き続きゲームをお楽しみください。
จับบอลยาวนะครับพลาดท่าให้กับกองหน้าบ่อยนะครับหรือบางทีใจไม่ตรง
この後半ゲームは始まっています。
ここまでよんじゅうごふんです。
นะอันนี้คือเป็นปัญหาแบบโลกแตกของเซนเตอร์เลยนะเพราะมันเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะถึงประตูนะถ้าเซนเตอร์พลาดจังหวะแบบนั้นเนี่ย
リーガー。素晴らしい連携。
จะทำให้เราหงุดหงิดและหัวเสียนะครับแต่สำหรับรูดิเกอร์ร่าง Showtime ร่างนี้ยังไม่ค่อยเห็นจังหวะเหวอๆแบบนั้นนะครับผม
エンバペ、今日にてんめです。
จังหวะที่จะได้ชมบ่อยๆก็คือเรื่องของเนี่ยการจิ้มเข้าหาบอลพอกด pressure ปุ๊บนะครับขาค่อนข้างยาวจิ้มไปถึงบอลได้ไว
さあバルセロナ、得点を重ね、前線にボールを送ります。
แล้วจังหวะบล็อกนี่แหละครับผมบล็อกได้สวยๆหลายครั้งเลยนะครับผมอันนี้คือบางคนอาจจะไม่สังเกตนะเรื่องของการบล็อกของเซนเตอร์บางคนอาจจะคิดว่ามันอยู่ที่เรากด match up อย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่เรื่องอื่นเลยนะครับสำหรับการบล็อกนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปมันมีหลายปัจจัยโอเคเรื่องของจังหวะการอดกด
スルーパス、ユディガー奪いに行きます。ボールをクリア。さあロマーリオ、なん ということでしょうか。ピーケーか。これはペナルティーエリア外。
match up เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าปัจจัยอื่นๆนะครับว่าจะเป็นว่าจะเป็นค่าพลัง stat นะครับ
エンバペ、トレードマークともいえる美しい自分を描くシュート。
awareness เรื่องของ skill blocker เรื่องของ
いやー、彼の得意な形が出ましたよね。
เอ่อ รูปร่างสรีระร่างกายมันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ๆเคลื่อนที่เร็วๆนะครับผม
突破を決めました。負けられないライバル同士の戦いが終わりました。
ขายาวๆบล็อกเก่งๆนะครับผมก็แนะนำ Rudiger อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาย Destroyer นะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณธนกรด้วยนะครับสำหรับ
さて北澤さん、試合を振り返っていかがでしょうか。いや、やりましたね。
ไอ ดีรีวิวนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวครับทุกช่อง
なかなか難しい試合だったと思うんですけど、見事に結果を出しましたよね。
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
嬉しい勝利になりましたね。
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
もはや誰も止められない。
I thought I would never be fine.
芸術的なシュートは見事な弧 を描き、ゴール に吸い込まれていきました。
I strive just to say I'm alright.
明示通りのシュートだったんじゃないでしょうかね。鋭く落ちる素晴らしいシュートでしたよね。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the